ครับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่ ผมจะพาทำความเข้าใจกับ ระบบเทรดแบบ Hedging นะครับ เป็นการ Hedging แบบเป็นระบบเพื่อ ช่วยป้องกันความเสี่ยงนะครับแต่ถามว่าในการเทรดเนี่ย มัน ก็ย่อมมีความเสี่ยงของมันอยู่แล้วแต่ว่าการ hedge เนี่ย มันก็จะ ช่วยทำกำไรได้ พอสมควรหรือถ้าจะมีการขาดทุนก็ ไม่ได้ทำให้ขาดทุนเยอะนอกจากว่า ในการที่ท่านมาเฮดเนี่ย มันเกิดจากการเฮดที่เป็นการแก้ เฮดของการมาติงเกลมาก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค Hedging นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เซตค่าอะไรนะครับเป็น EA ที่ ทำออกมาเพื่อ ทดสอบหรือเขียนให้ดูว่า ให้มันทำงานง่ายในการใช้ Hedging นะครับ ระบบการเทรดแบบ Hedging นะครับ ซึ่ง การ hedge เนี่ยมันจะมี hedge แบบหลายรูปแบบนะครับ คือ มันจะเป็นการรักษา equity นะครับเช่นเรา เปิด buy กับเปิด sell นะครับตรงเนี้ย order execution เนี่ยถ้ากดมันจะส่ง buy กับ sell ออกมานะครับ ก็คือมี hedging แบบที่ว่า เงื่อนไขนะครับ คือเงื่อนไข แบบหนึ่งก็คือเป็นแบบหนึ่งนะครับก็คือ1 sell ต้องอยู่บน buy ต้องอยู่ล่างนะครับ เป็นการ hedge ที่ เป็นอัตราของ ออเดอร์ เป็น1ต่อ1นะครับ แบบนี้ การ hedge เนี่ยมันแตกแขนงออกไปเยอะมากนะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมจะทำให้ดูว่าการ hedge เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดกำไรหรือการขาดทุนแต่ส่วนที่ มันจะขาดทุนก็คือมันมาจากตัว Market Maker ของ Broker คืออะไร ก็คือตัว Market Maker เนี่ยก็คือพวก Spread หรือ Swap ที่ มันเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถดูนะครับว่า swap เนี่ยหรืออะไรนั่นโน่นนี่ มันอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ที่ specification ของ ตัวโบรกเกอร์ซึ่งแต่ละโบรกเกอร์เนี่ย เขา จะมีการ mark up ที่ไม่เท่ากัน แต่โดยส่วนมากนะครับ swap ฝั่งที่ ค่า swap เนี่ยมันคือ ค่าธรรมเนียมหรือดอกเบี้ยข้ามคืนนั่นแหละ ถ้าเราเปิดแล้วมันไม่ได้ถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับ มันจะไม่เสียตรงนี้ แต่ถ้าข้ามคืนมันจะมีการเสียตรงนี้ สิ่งที่เขาคิดมาเนี่ยก็คือ ถ้าถือฝั่ง buy นะครับ เป็น swap long นะครับ คำว่า long เนี่ย LONG นะครับ มันหมายถึงว่าเราถือออเดอร์ในฝั่งขาขึ้นนะครับ ส่วน short เนี่ย หมายถึงถือออเดอร์ในฝั่งขาลงนะครับสำหรับตลาดนี้นะครับ ศัพท์นี้น่าจะใช้ทุก ตลาดนั่นแหละ เป็นถือฝั่ง buy หรือฝั่ง sell ทีนี้ ส่วนที่มันจะเสียเนี่ยสำหรับการ hedge เนี่ย มันจะทำพอร์ตของคุณให้คงที่นะครับ แต่ส่วนที่มันจะติดลบหรือขาดทุนเนี่ย มันจะเกิดจาก ตัว commission spread swap นะครับ ก็คือเป็น Market Maker ของตัวโบรกเกอร์ อย่างในกรณีนี้นะครับ เรามีเงื่อนไขแรกนะครับว่าเปิดออเดอร์เนี่ย 1 ไม้ sell ต้องอยู่บน buy ต้องอยู่ล่างของ ราคา bid และราคา ask นะครับ bid กับ ask ก็คือเส้นราคาปัจจุบันนั่นแหละ นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเกิด เราเปิด buy กับ sell มันจะถูก hedge กัน มันจะหักล้างกันโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่เสียก็คือ spread commission นะครับ หรือ swap เข้าไป ถ้า ท่าน เหมือนมีคนโทรมา ถ้าท่านนะครับ ทำการปิด ออเดอร์ที่ขาดทุนนะครับออเดอร์ฝั่ง sell เนาะ เราบอกว่าเราขาดทุน 2.4 นะครับ สมมติผมกด close sell ออกไป ปุ๊บ แล้วเปิดไม้ sell ออกมาใหม่นะครับ ตัว buy เนี่ยที่มันถือกำไรออกมาแล้ว sell ที่มาเปิดใหม่เนี่ย มันจะไม่มีการ บวกลบหรือกำไรนอกเหนือจากนั้นยกเว้นสิ่งที่เสียก็คือ spread และคอมมิชชั่น ซึ่งผมเขียน ตัวระบบตรงนี้ออกมาจับค่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขาดทุนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ตรงนี้ มันขาดลบ0.42 เหรียญนะครับ แต่ P ทับ L เราเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นเป็นบวก 2.06 เพราะว่าหลอตมันหักล้างกันกับตอนปิดเปิดนะครับ ถึง balance เราจะลดลงนะครับลดลงขาดทุนไปนะครับ แต่ตัว Equity เนี่ย มันจะติดลบเท่ากับตัว spread หรือ Commission ที่มันโดนหักออกไปเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง วิธีการนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ มันเป็นวิธีการที่ ช่วยให้เราเนี่ย จะไปได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ในการ ที่จะเริ่ม ถือออเดอร์ในฝั่งที่ถูกทางนะครับ อย่างตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่ากราฟมันจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่หรือจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ มาดู ถ้าราคามันขึ้นไปอีกนะครับ อันเนี้ย ถ้าท่านมีความรู้เรื่อง trend line หรืออะไรนะครับ มัน ก็จะช่วยได้ในการตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้มันชนแล้วแต่ว่าราคาไม้ sell เราเนี่ย มันไม่ใช่จุดที่ดี นะครับวิธีการก็คือ เรา close sell ครับ แล้วไปเปิด sell ใหม่ นะครับ มันก็จะได้ออเดอร์ sell ที่ดีขึ้นนะครับ ทีเนี้ย เราแค่รอราคามันย่อลงมานะครับหลังจากที่มันชน trend line หรือแนวรับแนวต้าน แล้วเราจะเริ่มทำกำไรยังไงนะครับ ทีนี้ราคามันอยู่ อาจจะมาตรงกลางแล้วล่ะแล้วแน่ใจว่ามันน่าจะลงนะตาม trend line หรือจะเป็น indicator ที่มันส่งสัญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านได้ร่ำเรียนมานะครับ ท่านสามารถปิด close buy นะครับซึ่งมันเป็นไม้ที่มีกำไรนะครับกด close buy ออกไป ปึ้ง จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ถือออเดอร์ฝั่ง sell ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเราติดลบจริงๆเนี่ย มัน เท่านี้เองนะครับ ก็คือ รอมันลงมานะครับนี่เป็นวิธีการที่ จะ ทำให้เราได้ไม้ออเดอร์ที่มันดีที่สุดหรือท่านยังไม่มั่นใจว่า มันจะลง ต่อได้จริงขนาดไหน นะครับท่านสามารถเปิด buy เข้ามาอีกก็ได้ครับเพื่อ hedge กันไว้ในกรณีที่ มันลงมา จนจะเบรกหรือนั่นโน่นนี่ท่านสามารถไปปิด buy ทีหลังได้นะครับ หรือมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ท่านสามารถ เปิด buy กับ sell ออกมาตรงจุดนี้พร้อมกัน นะครับโดยการ ถ้าใช้เป็นตัวเนี้ย หรือถ้าจะกดเองก็คือเปิด buy และ sell ออกมาณจุดนี้นะครับ หมายความว่าตอนเนี้ย มันจะมี sell 2ออเดอร์ก็คือ lot ของ sell เนี่ยเรามีเยอะกว่าฝั่ง buy นะครับก็คือถ้ามันลงมาเนี่ยเราก็จะเป็นกำไรนะครับ แล้วในวิธีการออกแบบนี้ อ้าวทำไมต้องเปิดแบบนี้มันเสียค่า spread swap เพิ่มหรือเปล่าคุณเอสแบบนี้ครับ ก็เสียแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันลงมา จริงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาจริง นะครับ เวลาที่เราจะทำเก็บกำไรหรืออะไรก็ช่างนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าจะลงจริงมากแค่ไหน เราสามารถ close ฝั่ง buy ครับ แล้วมาเปิด buy ใหม่ตรงนี้ก็ได้ ในกรณีที่ ท่านคิดว่าเฮ้ย แม่งมันไม่ได้อยู่ที่ trend line นี้จริงอ่ะมันอาจจะเบรก ราคาขึ้นไปอ่ะตอนนั้นน่ะ เราสามารถ ปิด sell แล้วมาเปิด buy ตีคู่กันกับ sell อีกข้างบนก็ได้เพื่อที่จะถือฝั่ง buy ให้มันมี lot balance ที่เยอะกว่านะครับ เราจะหาจุด ของออเดอร์ที่มันดีที่สุดนะครับเพื่อถือตามเทรน มันก็เลยจะต้อง เสียตรงส่วนของ spread กับ swap ในการเปิดออเดอร์เข้าไปแค่นั้นเอง เรามาดูว่ามันไปทางไหนโอเค ทีนี้มันลงจริงครับ พอร์ตเราบวกละ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับซึ่ง เราก็เอาแค่แนวรับแนวต้านเนี่ย ขึ้นมาดูแค่นั้นเอง ว่า ถ้ามันมาถึงนี่ แล้วเรายังไงอะ ถ้ามาถึงนี่ได้จริงหรือเปล่า มาดู มาถึงนะครับ ผมสามารถกด close buy ปิดไปได้ สิ่งที่เราจะเสีย ก็คือถ้าเราเปิดใหม่นะครับ หรือท่านจะไม่เปิด เพราะว่าท่านมั่นใจว่า เฮ้ย มันต้องลงมาแน่ๆ แบบนี้ครับ ท่านก็มีออเดอร์ที่ถือได้ถูกทาง เท่านี้พอร์ตมันก็บวกแล้ว หรือเพื่อความ มั่นใจว่าเฮ้ยแม่ง แนวรับนี้มันแข็งแรงนะ ท่านเปิด buy เข้าไปได้ครับ เปิด buy เข้าไปอีกหมายหนึ่งเพื่อที่จะ hedge ให้มัน ลดความเสี่ยงลงนะครับ สิ่งที่เสียไปก็คือ spread กับ swap เหมือนเดิม แต่เวลาที่จะเปิดหรือจะทำอะไรแบบนี้ ข้อสำคัญหลักๆก็คือ ฝั่งของ sell ต้องอยู่ข้างบน bid ask ฝั่งของ buy ต้องอยู่ข้างล่าง bid ask นะครับ จากนั้นเรามาดูกันต่อ ว่าจะยังไง หรือตรงจุดเนี้ย ท่านจะเปิด sell เข้าไปก็ได้อีกไม้หนึ่งก็คือเปิด buy sell ตีคู่กันเลยก็ได้เพื่อ hedge กันไว้ hedge ตัว buy ไว้ก่อนนะครับ ดูว่าจะลงหรือเปล่า มันก็ทะลุลงนะครับ ก็คือไปตามเทรนของมัน ท่านก็แค่มา รอจังหวะตามแนวรับนะครับว่า มันจะยังไง ทีนี้ มันไม่สามารถทำโลได้มาแบบเนี้ย ท่านก็ มันอาจจะกลับตัวแล้วนะ วิธีการยังไงครับ ง่ายๆครับ กด close buy แล้วก็เปิด buy ใหม่ จากนั้น ก็แค่รอดูก่อนว่ามันจะลงได้อีกไหม ทีเนี้ย buy เราเหมือนจะได้ จังหวะราคาที่ดีแล้วมันกลับไปตรงกลางแบบนี้ครับ พอร์ตเราบวกนิดหน่อยนะ แล้วก็ เราสามารถ close ฝั่ง sell ออกมาได้เพื่อที่จะถือ buy กลับเข้าไป นะครับ แล้วเราก็ มาเปิด buy sell อีกรอบตรงจุดนี้ ก็คือให้คงเงื่อนไขไว้นะครับว่า sell อยู่บน buy อยู่ล่างแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับรอมาเปิดตอน แนวของ trend line ก็ได้ ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า เฮ้ยมันแค่พักตัวนะ ทำ เป็น pattern ของ Down Theory นะครับเป็น high ตรงนี้ แล้วก็มาเป็น higher low นะครับต้องมั่นใจ แน่ใจนะครับว่าเป็น higher low นะครับ ท่านก็แค่ ปิดฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ส่ง sell ต่อก็ได้หรือจะเอาความปลอดภัยอีกก็คือ เปิด buy กับ sell ออกมาตรงจุดนี้เลย แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ราคา ที่ดีในการเทรดนะครับในการตามเทรน ถ้าเราจะไม่เปิด buy นะครับต้องมั่นใจว่า มันเป็นทิศทางที่มันไปจริงๆนะครับแล้วเราจะได้จุดที่ดีโดยวิธีการ hedge ขึ้นไปก่อน เพื่อจะหาจุดที่วางออเดอร์ที่ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วลบ ทีนี้มาดูรูปแบบการ hedge อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เงื่อนไขเนี่ย ในการ hedge เพื่อทำกำไรอีกแบบหนึ่งก็คือ รอไปจนสุดจริงๆนะครับก็คือส่ง buy กับ sell hedge ไปก่อนนะครับ เราก็รอไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ใช้ indicator หรืออะไรนั่นโน่นนี่ก็ตามแต่นะครับตามที่ ท่านศึกษาหรือใช้หรือร่ำเรียนมา ก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่ท่านจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะสลับกันกับตัวเมื่อกี้สมมติว่าณจุดนี้เนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับซึ่ง เป็น แนวรับราคานะครับ เป็นประมาณแนวรับราคา ท่านมองว่ามันจะกลับตัวแล้ววิธีนี้นะครับ จะทำการ ปิดออเดอร์ฝั่งที่มีกำไรนะครับก็คือฝั่ง sell close sell ออกไปครับ แล้วก็เปิด buy ขึ้นมา ตรงนี้เลยแต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่า มัน ทุบต่อ ก็เปิด sell พร้อมกันครับตีคู่ hedge กันไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยที่มันจะเสียมันก็เหมือนเดิมครับเสียแค่ค่า spread กับ swap ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็รอราคากลับตัว ถ้ามันเป็นจุดที่กลับตัวจริงนะมันจะบวกได้ ทีนี้ มันผิดทาง เราก็จะ ใช้วิธีเดิมนะครับว่ารอดูว่ามัน สุดหรือยัง ก็คือมันจะลงสุดมาหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เราค่อยทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ทะลุแนวรับเลย ก็ไม่ได้ทะลุแนวรับแบบจริงจังนะครับเราก็สามารถถือต่อไปได้แค่นั้นเอง เทรด Forex ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวมันบวกได้เองนะครับแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาติงเกลียวนะครับใช้วิธีการนี้เพื่อตัดความเสี่ยงออกไปนะครับ ก็คืออยู่ที่ lot size ของท่านแล้วล่ะว่า ออกเท่าไหร่ยังไงแบบไหนนะครับ แบบเนี้ยเราจะปิดก็ได้นะครับก็ ไปใช้หลักไหนก็ได้ครับจะย้อนกลับไปเป็นหลักตัวเดิมก็ได้นะครับก็คือตรงเนี้ย ท่านสามารถ กลับเข้าไปเงื่อนไขที่ว่าฝั่ง sell ต้องอยู่บนฝั่ง buy ต้องอยู่ล่างก็ได้ก็คือ ไม้ buy มันอยู่บนเนี่ยแล้วไม้ sell อันนี้ท่านสามารถ close ฝั่ง buy นะครับ แล้วก็เปิด sell ขึ้นมาอีกไม้หนึ่งกับ buy ก็ได้ นะครับ เพราะว่ามันชนแนว ตัว trend line แล้ว ท่านอาจจะได้จุดของไม้ sell ที่ดีนะครับแต่เพื่อเป็นการบล็อกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มันหลุด trend line เราก็แค่มาดูใหม่ว่าอ้าวตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ดีละสำหรับไม้นั่นโน่นนี่นะครับ ก็ แค่วนเทรดไปอย่างนี้นะครับจนว่าแน่ใจว่าเฮ้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นจริงๆนะครับแล้วมันเป็นวิธีการที่เราจะทำให้ ที่จะทำให้เราได้จุดที่ดีนะครับตรงนี้มันก็อาจจะเป็นจุดที่ดีแล้วเราก็แค่ close ไม้ sell ออกไปนะครับ แล้วก็ถือ buy ตรงนี้ก็ได้สิ่งที่มันเสียก็คือแค่ พวก swap หรือ spread ที่มันเกิดขึ้นนะครับ หรือถ้ายังไม่แน่ใจว่าเบรกจริงก็แค่เปิด sell เข้าไปอีกไม้ครับเพื่อ hedge กันไว้ก่อน ก็เข้าสูตรเดิม แค่นั้นเอง นะครับ ถ้ามันลงมาอยากได้ buy ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ ปิดฝั่ง buy แล้วเปิด buy ใหม่แค่นั้นเองหรือคิดว่ามันจะลงอ่ะท่านก็ใส่ sell เข้าไปอีกไม้หนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ โอเค